สวัสดีครับเพื่อนน้องลาก
สวัสดีค่ะพ่อพ่อคือเก้าเด้อค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านน้องกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ไทยทำท่ามกลางสายฝนครับ
ค่ะ
วันที่สิบเก้ากันยาหกแปด
มาอีกแล้วน้องฝน
<laughs> ฝนดีหญ้าเขียวมาหาควายไปเลี้ยงครับ
แมนค่ะพวกนี้
การไทยทำเข้ากะตามสภาพอากาศครับผมเสียว่าทุกคนเข้าใจ
เฝ้ามาเด้อมาเอาตัวนี้ไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่นี่
ละเอียดเลยครับเอ้ย
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าเด้อค่ะ ลูกเพิ่นโตผู้ลูกไข่มุกขาวค่ะได้สองเดือนกว่า
นี่
เออ
สองเดือนกว่าลูกชายไข่มุกขาวแบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ยตัวนี้
ค่ะ สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
เฝ้าเอาเลยค่ะบ่มีตำหนิอีหยังค่ะ
ซื้อแม่แถมลูกแล้วครับราคานี่ ตัวใหญ่นี่ครับแต่คนยืนทั้งโน้นเลยสิ
ถ้าเบิ่งเด้อ แม่นี่แหละคนมึงเนี่ยพุ่น
นี่ครับตัวใหญ่โครงสร้างดีนะครับ
นี่
ใส่กับเผือกกระแดงที่ละครับผู้ใดอยากได้พอพันธุ์ใดเอาไปจับสัตว์ใส่เอาครับลูกสองเดือนแล้ว
เอาเป็นยังไงบัดที่นี่เห็นไป
นี่ครับเบิ้งโครงสร้างสูงใหญ่ดีมาก แนะนำนะครับอันว่าบ่มักเผือกได้ลูกเผือกมามันโตหน่อยไปใส่พอพันธุ์ดำครับอันนี้
พูดอ่ะ
สลับกันลองเบิ้ง
อีนี่หูหูไหม
อืม เดินวนนะครับเอ้ยผิวไม่ได้เปียกนะครับผิวสีนี้เลยเป็นควายออกสีดำครับ
เอา
นี่ครับ สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ ลูกชายไข่มุกขาวนะครับตัวติดมา
ค่ะ
สองเดือนแม่ก็เอาไปจับสัตว์ได้เลยครับจับสัตว์ได้เลยเอาเดินครับเพื่อน
ขึ้นแล้ว
คืนแล้วเนาะครับเนาะ
เออเห็นลูกโคมแบบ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 อยู่มือนี่พูดอะมาแม่ละ
อืมเอาไปว่าเอาไปว่ารอบหน้านี่อีกเมื่อกี้มือนี่ครับมันขึ้นกับ จับสัตว์เอาเลยครับเบิ้งเบิ้ง
พูดอะเพิ่นต้นลำตัวมันยาวอีหลีเด้
ในราคานี่ก็ต้องบอกว่าเหมาะสมมากเอาว่าราคาถูกเลยครับซ้ำกล้วยตัวเดียว
เออ ลำตัว ยาว
เงาครับสองเมตรกว่า ประมาณสองเมตรสองเมตรสองเมตรห้าสองเมตรเจ็ดเลยนะครับ
พูดอะ โอ้เพิ่น ตอนนั้นน่ะมันมันขาดน้ำเลี้ยงอยู่เฮาว่าแต่ว่าก็งามอยู่ดอก
โอ้ถ้าตอนมันยังท้องตัวเผือกอยู่ในท้องนี่นะผมว่าสีใหญ่อ่างงามหรอครับแม่นี่
แม่นอยู่น่ะเบิ่งเอิ้งของพาวเพิ่นนี่พุ่นน่ะ
ยันยันรวมรวม
แม่นมันย่านๆดงดวมอยู่แม่พุ่นน่ะ
สี่หมื่นเก้าไหมครับ
บ่ได้แต่เป็นพ่อซื้อเด้อค่ะฝ่าวเด้อค่ะเด้อตัวนี้
อืม เอาไป
บ่มีตำหนิอีหยังจักอย่าง
ผสมเอาครับ
บ่ได้พุ่นน่ะบ่ต้องจับอีหยังเด้เพิ่นยกหน้าเพ้อเว่อ
มักโตใดไปใส่เอา อืม
<laughs> ยกหน้าเพ้อเว่อเด้เพิ่นลูกเพิ่นก็ฮู้หูแม่
ท้องมากก็ได้ลูกซ้ำได้ลูกฟรีแล้วครับ
แม่นค่ะนี่
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับหูเชื่อง
โอ้ยหูเชื่องพุ่น
เชื่องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
บ่ต้อง เฮ็ดหยัง อะลูกยืนเออ
อืม ผู้ใดอยากซื้อไปอันให้ผู้เฒ่าเลี้ยงทา
นี่ นี่
นะครับเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วหอดปีใหม่ผมว่าเป็นโตไม่ราคาขึ้นนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มัน
แม่นแม่นสูงร้อยสี่สิบห้าพุ่นแม่
มันโตใหญ่อยู่ตอนตอนนี้มันห่างขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ส่วนหอดเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้ยมันกินเก่งมันก็จะอ้วนคือเก่าล่ะมันกินเก่งอยู่เพื่อ
อืมนี่ครับ อ่า
อืม
เอาครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ยครับตัวที่สอง
ตัวที่สองนี่เป็นสาวเผือกค่ะ อายุเพิ่นกับวันหอดปีดอกค่ะ ตัวนี้ เขาว่านจับเดียมอยู่ สูงร้อยสิบเจ็ดค่ะตัวนี้
เป็นลูกตัวใดครับ
ลูกของบักโตโน่ไหมค่ะ ตัวนี้
อ๋อพ่อพันธุ์เผือกสายแก้วฟ้าเขา
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
พ่อพันธุ์เผือกสูงร้อย หกสิบกว่านะครับตัวนั้น
แม่นอันไปซื้อขึ้นมาแล้วลูกเพิ่นเนี่ย
อ่ามันทรงลูกดีเขากะไปน้ำซื้อลูกมาจากที่เพิ่นน้องผสมน้ำเขานะครับ
ค่ะ ตัวนี้ตัวแม่ค่ะ ตัวนี้
ลูกสาว
สูงร้อยสิบเจ็ดตัวนี้
โตโน่
เออลูกสาวของโตโน่
แบงค์อะไรครับเอ่ยตอนนี้
ตัวนี้แบ่งไว้ เศร้าสามค่ะ
สองหมื่นสามพันบาท
ค่ะ
เอาเดินวนนี่ครับ
ราคาต่อรองได้ค่ะ
เดินวนพื้นที่เขาแคบฝนตกครับขออนุญาตในห่ม
แม่นแม่นฝนตกเดี๋ยวหน่อยพุ่นละ
ควายงามไทยอยู่ในเฮียนกับในข้อกับงามคือเก่าแหละครับถ้ามันเป็นควายงาม
ผู้ใดคันข้อตันบึกกึกอยู่
ลำตัวยาวไทยสวย
ค่ะ
เอาว่างามแหละครับ
เอา
ในราคานี่ผมว่าเหมาะสมไหม
ลูกลูกสาวเบ้าโตโน่นี่
นี่นี่ครับเปิ้งอ่าคลังพ่อครับเพื่อน เงาหางนี่ฟ้ามือหนึ่งเลยครับเบิ้งครับแข้งขาคอขาแข็งแรงยืนดี
หูปันยัง
อืม ขอเบิ้งทั้งขางดีๆนะเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ้งข้างไม่เนาะ
เพราะว่าจุดเด่นเพิ่นกับลำตัวยาวสีสวยนะครับเป็นเผือกฝ่ายนะครับ
มาพี่ลูกย้ำพี่เออ
น่าจะท่านี่นะครับเพื่อน
นั่น นี่เอา
นี่ไหมลำตัวดี smooth นะครับเข่าข้อยืนเชือดดีพ่อนี่เบิ้ง นี่สวยครับ สองหมื่นสามพันบาทผมว่านี่คุ้มกว่านี้ยังมีแล้วครับสำหรับกล้วยน้อยราคานี่นะครับตัวเมียนี่ครับ
ราคาต่อรองได้อีกเด้เพิ่นอืมต่อรองได้
อืมนี่ครับ
อืมเขาแก้วเล็บแก้วค่ะ
มันก็ดีอย่างหนึ่งครับยืนนี่มันเห็นเบิดเลยครับบอลมคือยังยืนหยานี่ครับ
ค่ะ ผุนหันหน้าไปให้เพิ่นเบิ่งได้ลูก
ทางเขาก็เปิดดีปานคุ้ยผูดิทางเขาเปิดดีกลางดีเลยถือว่าทรงลูกดีอยู่
แมน ค่ะเพิ่นส่งลูกดีตัวด้วยตัวนี้
อืมนี่บ้างครับเนี่ยเนี่ย
เอา
งามเหรอครับ
<laughs>
ถ้าขนาดในโฮมนี่ครับถ้าผู้ใดซื้อไปซื้อจากในคลิปมือนี้นี่ผมว่าไปฮอดแล้วสิว่าป้าดคืองามกว่าในกล้องกันในงามกว่าในกล้องนะครับมือนี้มันฝนตกครับ
มันเคลียร์ มันฝนตกฝนตกเหมือน
เอาไปฮอดคอกผมว่านี่คำว่าตรงปกใส่ว่าได้ละครับวันนี้ผมว่ามีแต่เกินปกครับสวยแน่นอน
แมน
นั่นครับ
พูดดิค่ะ
สองหมื่นสามพันบาทตัวเมียครับลูกเจ้าโตโนโตโนกับลูกแก้วฟ้า
แมนค่ะประเด็น จะเปิดนี่แต่ไล่หมื่นกว่าบาทนี่ให้เบิ่ง
อืมหลักหมื่นทั้งนั้นนะครับ
งาม จะมาผูกเฮี้ยงกันไว้นี่ล่ะ
ครับเอาตัวต่อไปได้ครับเอ้ย ครับเอ้ยวันนี้มาแพ็คสามสี่ห้าหก
ปลาลูกคอก
ปลาลูกคอก
เออ
สายเลี้ยงสายพัฒนาสายขุนเลี้ยงล้ออายุไดเบิร์ดครับ
ค่ะแมนค่ะ
ตัวเมียทั้งสามดีเลย
แมนตัวนี้ก็เป็นลูกนั่งเผือกอันสูงร้อยสี่สิบห้า
อืม
สายเก่าเจริญ
อันที่เขาไทย วันอังคารหัน
แมนเขาก็จะเปิดไว้หมื่นห้า
หมื่นหาตัวนี้ครับตัวนั้น
เออ ตัวนี้กับตัวนี้คือกันตัวนี้
หมื่นหาคือกัน
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
เออหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
เออตัวนี้ลูกเพชรสยามเนี่ย ตัวใหญ่ๆก็มูนี่อุปูก็มูนี่ ตัวนี้สองหมื่นห้า
อ่าเดินมาครับให้เบิ้งเนี่ยมันหลีอยู่ทางในมู
เออ บัดเทศนี้มันลี่กัน
อ่าเดินมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ จูงให้เบิ้งที่ละตัว
อืม ที่ให้เบิ้งหลายตัวกับเพื่อเปรียบเทียบนะครับเพื่ออยากยกนี่ครับ
ฮะเด ฮะเด ฮะเดมันห่วมไปฮะเดเห็นบ่
นี่ตัวใหญ่ก็โมลูกเพชรสยาม
นี่ แม่นเนี่ยก็มูลูกเพชรสยาม
สองหมื่นห้าพันบาท
แม่น
เพื่อเดินเข้ามาอีก เดินมาให้เบิ้งข้างหน้านะมัน
ซุ่มน่ะก็หมื่นเจ็ดหมื่นห้าเด้อค่ะเด้อ
ค่อยน้อยราคาหมื่นกว่าบาทกับบ้องเบิ้งอย่างไรครับเบิ้งรวมๆอองที่หละเดินมาเรื่อยๆเดินมาเลย
นี่ พากันยางมาแม่สูเลี้ยงสาบลาบมาแม่
เดินมาเลย นี่พอ
เอาทุกกะยืนเข่าแถวนี่แม่เห็นว่าก็ได้
นี่นะครับเอา <laughs>
เออพักกันเข่าแถวแถวไผแถวมัน
หมื่นห้าหมื่นเจ็ดสองหมื่นห้าเป็นจักบาทครับพอหาหมื่นไป
เออนี่ เอาต่อร่องใส่กันโลดค่ะนี่
นี่ต่อใส่กันไหมครับ
นี่ ต่อใส่กันเลย นี่
นี่ครับ
ธรรมดาละข้วยน้อยมึงแน่หุ่นแต่ข่อยยังจับได้สามตัวหุ่น หุ่นหุ่นอีนี่แหงงามก็มูตัว คนเลี้ยงอุ้ยหุยน่ะ
อืมนี่ครับ
หมื่นหาหนึ่งหมื่นเจ็ดหนึ่ง
หมื่นห้า
พูดอะ
หมื่นห้าครับ ตัวนี้หมื่นเจ็ด
พูดอะ โอ้ ถ้ามางามเท่าไรยืนเฮ็ดอวยสวยอยู่มาพี่
ตัวนี้สองหมื่นห้า
แม่นค่ะ เลือกเอาเลยเด้อค่ะเด้อยังไงก็ทัก
นี่ครับเอาเบื้องไทยไปไหนเบื้องไทย
ทักเขามาเบิ่งก็ได้
ไทยมนมนกลมกลมก็ถือว่างามแหละครับค่อยน้อยในราคานี้นี่ครับก็ถือว่าเหมาะสมสำหรับผู้ที่เลี้ยงล้ออายุใหญ่ไปหาขาไม่
ค่ะ
เลี้ยงขุนเลี้ยงล้ออายุเลี้ยงพัฒนาหัดเลี้ยงไม่ก็ได้คือเก่านะครับ ซื้อตัวใหญ่มันกับแพงซื้อตัวน้อยมันก็ มันกับพ่อเลี้ยงครับ
นี่เห็นบ่นี่ นี่ตัวนี้งามๆเนาะหลังปูตืดอยู่
อืม
ตัวนี้แม่มันสูงร้อยสี่สิบห้า บัดเทนี้เบิ่งข่อยจะพยายามเอาหน้าให้เพิ่นเจ้าเบิ่งเด้อบัดเทนี้
ขึ้น อืม
ค่อยๆ เออค่อยๆไป ค่อยค่อยเบิ่งไปน้ำกันนี่ล่ะเพราะว่า เพิ่นก็ยังน้อยอยู่ เออ
บ่ห้องนะครับ
ความสูงเพิ่นนี่บ่
อืม
ร้อย สิบกว่า
ร้อยสิบกว่า
เออร้อยสิบเจ็ดสิบแปด
แต่บ่ห้องนะครับตัวห้องเป็นตัวใหญ่ได้คอกพี่
<laughs>
<laughs> ดูตากวางยืนอยู่นี่ซุ้มน้อยนี่บ่ห้องจักโตนะครับ หลายคน
นี่เพิ่นต้น
หนึ่ง
อืม
บ่ค่อยเห็นในช่องหรอกครับคนน้อยๆจังซี่เราก็
เออ
ผู้ที่ซื้อเพิ่นก็บ่สะดวกไปหาน้ำบ้านน้ำตลาดบ่สะดวกไปอะครับก็มีเอื้อยน้องหลักครับเพิ่นจับมานะที่เห็นเห็นนะครับส่วนหลายนะครับที่ในช่อง YouTube
อันนี้แยกแม่ออกกับมีค่ะแยกแม่ออก
อืม
แยกขายแม่ยังลูกขายลูกยังแม่มีเบิด
โทรเข้ามาต่อรองครับราคากะ
เออ
ยกได้แยกได้ต่อรองลดได้หลายก็นี่ก็ได้ครับ
แมนค่ะแมนแมน
อืมฉีตมฉีตมหลาย
ส่งฟรีส่งฟรีค่ะ มาพี่อย่าไปใกล้
นี่ครับ
กล้องเพิ่นหลายเพิ่นบ่เห็นตัวจริงมาพี่
นี่ครับ
พี่พาคุณแม่จะพายาง
สองตัวนี่พี่ตัวนี้อยากได้โค้งสร้างสูงว่าแม่เพิ่นสูง
ฮะ แม่แม่แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าซุ่มนี่ก็ลูกแม่สูงคือกันค่ะ
อืม
เออ
เอามักตัวใดพันธุกรรมใดหรืออยากยก โทรเข้ามาคุยครับ
มีพันธุกรรมคู่ตัวเลยเด้อค่ะเพราะว่าพ่อแม่ก็สูงเนาะ
อืม
สายพัฒนาเนาะค่ะก็จะ เลี้ยงดีเนี่ยละ
อืม
พี่ยางมาลูกยางมาสวยรวยสวยรวยรวยคือนางงามนี่พวกเนี้ยพุ่น เออยืนแน่ลูกเออยืนยืนเป็นแถว
อืม
เออยืนเป็นแถว
อ่ะครับเอ้ยครับตัวต่อไปเลย
เออ
ครับเอ้ยตัวที่หก
ตัวที่หกนี่สายย่อเด้อค่ะสูงร้อยสิบห้าเซน
ใส่ย่อ อืม
เพิ่นเคยมีลูกมาและลาเพิ่นเขาปางสร้างเนี่ย
ถือว่าควายมีอายุแล้วได้ลูกได้ลูกหนึ่งแล้วครับอาจารย์
เออ รอผสมอยู่ค่ะตัวนี้
อืม มันก็เลยบ่ใหญ่มันเป็นควายแก่เตี้ยนะครับ
รอผสม ค่ะมันเป็นแก่เตี้ยสายย่อแท้ผู้ใดเพิ่นมักสายย่ออยากพัฒนาสายย่อคุ้ยแค่ก็ว่าไปเด้อค่ะ
อืม
เอาตัวนี้ไปผสมค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับ
หมื่นห้าค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันโอ้ถือก็ค่อยน้อย
<laughs>
แต่คือว่าผู้ใดมีพอพันธุ์สายแคะสายย่อสายพัฒนาอยู่ใกล้บ้านเอาไปผสมเอาครับเพื่อได้ลูกแคะม้าตกม้าแพงก็แม่เพิ่นพุละ
ค่ะ
เอาเดินเลยครับเอ้ย อืมเบิ้ง ลำตัวกับยาวดีแหละครับแต่เพิ่นบ่ใหญ่นะครับ
นี่ แม่นค่ะ ร้อยสิบห้าเซน
อืม
แก่แล้วค่ะ
อืมนี่ครับเบิ้ง
เนี่ยเอาไปเฮ็ด สายย่อด้วยค่ะเด้อนี่
หางกับยาวนี่นะครับหางยาวเลยขออยู่เอาเดินเลยครับเดินมาเลย
หมื่นกว่าบาท นี่
ตั้งเขาเปิดดี ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ ราคาควายน้อย แต่อยู่ในล่าง ควายมีอายุแล้วเป็นควายแม่นะครับ
สาวแก่
สาวแก่เอาไปจับสัตว์ผสมเอาครับ
เคยมีลูกมาแล้วนะคะตัวนี้น่ะ
มันเอาไปเฮ็ดกะแนะนำควายแคะล่ะครับอืม
แม่นค่ะ
นี่ครับเบิ้งให้เบิ้งคักๆดังกับเกียงดีครับนี่
เปล่าซื้อเด้อนี่ อืม
นะครับเอื่อยตัวต่อไปเลย
ราคาพิเศษเลยนี่
ตัวสุดท้ายครับอืม
ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นแม่ค่ะแม่สูงร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดค่ะ
อืม
เพิ่นเป็นสายแปลก
แปลกแบบไหนครับ
ดากเพิ่นดำแม่ค่ะ นี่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 
ไหนขอเบิ้งหน่อยครับของแปลก
เออ
เอ้า ผมก็ว่าเห็นมันเป็นปานไงเลยครับ
เออ
ว่าเป็นนอนขี่เนาะเอ้ย
บอ
อ๋อ
ด่างอยู่ไปไปไปด่างอยู่ตูด
โอ้ถ้าด่างนี่น้ำด่างโตจากหม่องหนึ่งด่างหนาหม่องหนึ่ง
เออ
งามครับที่นี่ที่เป็นของหายากมาก
แม่นค่ะนี่เพิ่นด่างด่างไทย
อันนี้ก็ด่างไทยบักใหญ่เลย
ค่ะ
อืมของแปลกของแปลก
สีด่างไทยค่ะของแปลกค่ะ
ของแปลก
ความสูงของกระลอยเศร้าหน่อยๆละค่ะ
ควายจักปีจัก
โอ้ได้ลูกเลยได้ค่ะได้ลูกตัวหนึ่งแล้วค่ะตัวนี้
นั่นเราเลย เพราะว่าควายแก่เหรอแต่ว่า
ขายแยกลูกไปแล้ว
แต่ก็ไม่ได้สูงมากเป็นควายกลางๆเป็นควายร้อยยี่สิบกว่า
ค่ะกลางกลาง กลางกลางๆเขากับผสมกล้วยแคะได้ค่ะตัวนี้
อืมเอาเพชรควายแก่ได้
ค่ะผสมสายย่อได้อยู่
อืม
มันเป็นด่างพ่อแม่จ๋าเขากะ
เองครับ
พัฒนาสายด่างน้ำตัว <laughs>
แบงค์อะไรครับเบอร์ตอนนี้
ตัวนี้เปิดไว้เศร้าสามค่ะ
สองหมื่นสามพันบาทราคาค่อยน้อยอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
แมนค่ะ
เอาเดินหน้ามาเลย
แปลกบ่
แปลกแล้วครับ
น่าจะด่างหนาเนาะ
ดั้งหนาอีกน้อยนึงเราดั้งโตอีกบางนึงนี่จังเลย
พอดีเป็น
วันปลาครับ
พอดีเป็นงัวพันธุ์นุ่มเลย
อืมก็เป็นนั่นวัวนมขึ้นมาแหละครับ เอาเบิดแล้วเนาะ
เอาลายนี้ละ
เบิดแล้วนะครับเว้ย
มันมันจัง ฮะ
เบิดแล้วเนาะ
ค่ะมันจังจือง่าย
อืมนี่ครับของแปลกของแปลกครับ
เอาไปเลี้ยงใส่ก็จือง่ายถ้วยตัวนี้นะ
ครับ
บ่จือยังได้นอนมีผู้เดียวแม่มีตัวเดียวแม่ดากดำๆนี่แม่ มีตัว
เอาของมาหามูบ้างดูครับปิดคลิปเขา เอาครับเอ้ยฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งกับโปรโมชั่นการจัดส่งให้นะครับ
ต้น เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ค่ะทักไลน์มาเบอร์นี้เด้อค่ะเออทักนี้ไลน์มาเบอร์นี้ค่ะ นงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
นี่
มีหลายตัวค่ะพุ่นอ่ะ
นี่พูดเอื้อยยางลงไปอีกก็ได้พูนข้างหลังเลี้ยงใส่ไหล
ป้าด
พูน
ต้นนึงก็ขึ้นมาห้างล่ะพุ่น
พูนครับเบิ้ง
อย่าขึ้นห้างไหมล่ะฮึ ลงไปแม่
อืม นะ
เนี่ยค่ะมีหลายตัวนะคะ
ถ้าสะดวกกะคือว่าล่ะครับเขามาเบิ้งจะต่อรองได้หลายบาทนะครับเอารถเขามาใส่ทางต่อรองได้หลายบาทมีให้เบิ้งจนว่าตากล้องจนได้บอกว่าเอ้ยไทยสำนีก้อนตากล้องตากล้องเมื่อยคุณนะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> อยู่นี่ประมาณจะ
สองขอกสองขอกเนาะจนเมื่อยเนาะจนละ
ยี่สิบ เนี่ยครับมีเบิดถูกราคานะครับหลักหมื่นหมื่นหมื่นเดียวนี่แหละครับหลักหมื่นหลักพันขยับไปหลักแสน
ค่ะ โอ้จนขอหลงสาวพุ่นละค่ะ
แม่นครับเพราะนั้นละก็สะดวกเชิญที่ฟาร์มเจสลามาเบิ้งครับมาเหรียญน้ำกันโค้ยประกวดกับมีนะครับกำลังกำลังเห็ดอยู่โค้ยประกวดกับมีนี่นี่นี่ข้างหลังนี่ครับที่เด็ดที่เด็ดให้เบิ้งสำนีก่อนครับแน่มือแดดดีๆเดี๋ยวเขาได้เบิ้ง นะครับแต่ถ้าหันสนใจกับโทรมาคุยกันไหมอีกเส้นหนึ่งนะครับ โอเคครับฝากไว้น้องเอาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณเอื้อน้องหลักครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ